มึงไม่ยอมปล่อยเด็กเลยใช่ไหมกูเตือนมึงแล้วนะ
พี่พินเพื่อน ผมก็จะไม่ส่งไฟนะ ผมก็จะต้องแรงนะ
นี่คือพี่เต้
เอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งจะเดินทางขึ้นมาถึง ถ้ำที่กอลัมมันจับเด็กมานะซึ่งวันนี้ผมมากับน้องบาสสองคนนะ
สวัสดีครับผมบาสเดินป่าพารอดครับ
ก็ตอนนี้นะพวกผมก็ได้เดินทางขึ้นมากันแล้วนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะ ถึงแล้วแหละนะครับแต่ขออนุญาตนั่งพักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปตามหาเด็กที่กอลัมเนี่ยมันได้จับตัวไปนะซึ่งผมเองเนี่ยผมช่วยไปไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัยพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะผมเนี่ยรู้สึกผิดมากนะครับโอเคครับแต่ไงนะผมและน้องบาสเนี่ยก็ขออนุญาตเดินทางเข้าไปนะและก่อนจะเข้าไปชมคลิปเข้าไปรับชมคลิปผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมและน้องบาสเนี่ยเราจะเดินทาง <coughs> เข้าไปในถ้ำกันแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี โอเคพร้อมยังบาส
พร้อมครับ
ไปกันครับพี่ เอฟ ซี จะได้ไปตามหาน้องกันไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเป็นไงบ้างนะครับไป ก็เราจะขอให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ดูแลน้องมันนะ ขอให้น้องปลอดภัยนะ พี เอฟ ซี ให้เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองน้องมันนะ นี่
อันนำมาคาบายอะ
พร้อมยังบาส พร้อมลุยยัง พร้อมยัง ไปครับ พี เอฟ ซี ตอนนี้ผมเจอตัวมันนะน้องบาสส่องไปเจอ คือก็จะใช้วิชาทั้งหมด
เบิร์ดเช็ดกล้องให้หน่อยดิน้ำเปียกน้ำ
ที่เรียนมาจากท่านฤาษีละกันคลิปนี้ นะ อ่ะบาส มึงก็คอยระวังตัวนะปืนบีบีกันที่อันเนี้ยปืนอัดลมแม็กเล็กอ่ะ
อยู่ อยู่นี่
มึงส่องตัวมันดิ มันเหมือนกำลังทำพิธีกรรมอ่ะเจอเด็กแล้วด้วย เจอปะ
อืม
คนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอ คาถาท่านฤาษีกู จะเผาให้มันแสบร้อนไปทั้งตัวเลย มึงอยากโดนของดีกูใช่ไหม มึงไม่ยอมปล่อยเด็กเลยใช่ไหมกูเตือนมึงแล้วนะ คือวันนี้กูเตือนมึงแล้ว มึงส่องเด็กนี้นะ รู้ผิดล้างมันหมดละ
คือเด็กนะพี่ๆเพื่อนโดนมันลากนะครับ นั่นแหละเห็นไหม เบิร์ด
มึงต้องกลัว
เดินเนี่ยมีเสื้อ
แต่คุณเนี่ยก็ไล่อ่ะอยู่อย่าขี้ จ้า มึงจะปล่อยไหม มึงจะปล่อยเด็กไหม มึงจะเอาไงกับมัน
ไม่รู้มึงดิ
มันสาหัสเลยนะ อ้องเลยนะเออใช่ช่วงตัวอ้องเลย เฮ้ย เฮ้ย
มันกินเด็กนะพี่พี่เพื่อน
ใช่ป่ะมึงมาส่องที่กูมองไม่เห็น
เออ
เพลงเดินนะ ซ่องซ่อง ไอ้บัส บอย มึงบอย
คือเมื่อกี้นะพี่พี่เพื่อนมาได้กินเด็กนะครับแล้วก็ทีนี้พี่เบิร์ดก็เข้าไปถีบมันแล้วก็เอามีดแทงมันไปนะ
บาส ไอ้บาส
ฮะ
เมื่อมันจะกินเด็กฟื้นฟูชีวิต กูปากเมจูหัวมันเลยนะอืมอืม อืม ไปเจอผืนไหน ไปเช็คอยู่ไหนวะ
มีดคือตอนนี้ได้ปักหัวมันไปแล้วนะพี่เบิร์ดได้ปักไว้นะครับพี่พี่เพื่อน
เฮ้ย แช็คหายวะ บาส
อืม
แช็คที่ไหนวะเฮ้ยนี่
มึงจะสะกดมันเลยเหรอ
กูไม่สะกดหรอกกูจะให้มันทรมานที่สุดอ่ะ ประสาทเสกนะ
คือในมือพี่เบิร์ดคือตอนนี้คือข้าวสารเสกนะครับ
กับอ่า
น้ำตาเทียนนะครับ
อืม มือนี่แหละ อืม
เอาให้มันทรมานเลยเบิร์ด
อืมมันแสบร้อนนะถ้าโดนน้ำตาเทียนอ่ะ อืม อืม ฉันจะใส่ไข่น่ะอืม
เอาเลยเบิร์ด จัดการให้มัน ทรมานที่สุดของมึงเลยอะ
อืม อืม
คือตอนนี้มีดยังปัก
แต่พวกยังเลยเนี่ยเบอร์เยอะแน่จะทื่อเลย
คือเมื่อกี้มีดยังปักหัวมันอยู่ใช่ปะ
มันหลุดแล้วแหละ
ฮะ
มันดิ้นหลุดเลย
โหคือตอนนี้ดิ้นหลุดแล้วนะพี่พี่เพื่อน
อืม เฮ้ยมึงจะมึงจะอันนี้กับกูเหรอ มึงเดิน อืมอืม อืม อืม
เบิร์ดเป็นไง
อืม อืม เอาน้ำตาเทียนเนี่ยเดินเชียบอ่ะ
เดี๋ยว เป็นไง คือตอนนี้นะพี่พี่เพื่อน ผมก็จะไม่ส่งไฟนะคือ พี่เบิร์ดได้เอาน้ำตาเทียนหยดใส่มันไปแล้วนะ
มันดิ้นไม่ออกอะโอ้โห
ฮะ
มันดิ้นไม่ออก นี่นะ มันจะมีแบบเนี้ย จะสลับเลย มันแทงไม่ตายพวกเนี้ย อึดจัด ถือว่าถือว่า คือเรายังเอาชัวร์ไม่ได้ เด็กยังไม่ฟื้นเนี่ย รีชูไปเจอท้องท้องครูน่ะ หัวไอ้เหี้ย แย่เลยนะ โดนกูไปหนัก กูบอกมึงแล้ว อย่าจับเด็กมา เหนื่อยบัสใช้เยอะ
อืม
ใช้แรงเยอะมากเลย เหนื่อยว่ะ แย่มากเลยกูไม่สบายด้วย แป๊บนึงพี่ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงผมไม่หนีแน่นอน
คือผมก็ต้องระวังตัวนะ
ระวังระวังจัดการได้
วันนี้พี่เบิร์ดก็ได้เอามีดมา ก็ผมก็ได้เอา เพียงเดอเสียเส้นนะ
อืม
ผมก็ได้เอาอาวุธนะคือปืนอะไรนะเบิร์ด
ปืนอัดลม
ปืนอัดลมบีบีกันนะ
กระสุน ไม่ใช่บีบีกันปืนอัดลม
อ๋อปืนอัดลมนะ
มึงขึ้นลำไว้อ่ะ
ขึ้นมาละนี่นะพี่พี่เพื่อน
ระวังเนี่ยโดนน้องเขานะ
โอเคนี่นะครับคือปืนอัดลมนะพี่พี่เพื่อน นี่นะครับ นี่นะ ก็ทีนี้ก็เราก็ต้องระวังตัวคือผมต้องเก็บไว้ที่ตัวผมเลยพี่เบิร์ดก็จะถืออุ้ยพี่เบิร์ดอันนี้นะ
อืม ไม่รอดแน่
คืออยู่ใช่ไหมครับพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดก็จะเอาเหมือนธูปมาสะกดมันหรือเปล่านะพี่พี่เพื่อน นู่นนะครับตัวมัน นู่นนะครับ ตัวมันนะพี่พี่เพื่อน นู่น
ถ้ามันเป็นผีเนี่ยแต่มันจะร้องเองนะ
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่ผีเนี่ยมันก็จะเฉยๆแต่พวกนี้มันทำไม่ตายทำไงก็ไม่ตายนะ นี่คือกะโหลกที่มันเคยกินนะ เราเนี่ยจะหยดเข้าไปตรงกะโหลกมัน ก่อนจะหยดเนี่ยเราต้องเอาเทียนที่เราจุดเนี่ยมาจุดธูปของเราเองห้ามเอาใช้ไปแช็ก รู้ป่ะบัส
อืม
ไม่รอดแน่ มาดู
คือเรามาลุ้นกันนะพี่พี่เพื่อน คืออะไรวะที่มึงปักอ่ะ
ก็กะโหลกที่มันเคยกิน
อืม
ชะอ้าว อย่า
ชะอาบ ตอนนี้พี่เบิร์ดก็ได้ทำเหมือนกระถานะ ที่ท่านฤาษีได้สอนผมนะพี่ๆเพื่อน
อืม มันไม่ใช่ผี
ฮะ
มันไม่ใช่ผี
จะเอาไงดี
ถ้าคือไม่ใช่เราต้องรีบ พังเข้าของที่เราเล่นเลย คือมันจะเข้ากูไง
อ๋อ
มึงส่องตัวมันไว้
เข้าไปเนยเชยชิ
เข้าไปนั่นแหละ
อัน เนยเนาะ ไม่ได้นะ
ตัวแม่ มันจะไหม้ป่านะ
พี่เบิร์ดก็ต้องทำของที่พี่เบิร์ดแบบเมื่อกี้นะ ก็มันไม่ใช่ผีนะครับพี่ๆเพื่อนก็คือ
มันเป็นกอลัมน์อ่ะ
กอลัมนะ
ไม่ใช่ผีนะ
มันไม่ใช่ผีนะครับ
มันทำอะไรมันกินเด็กเหรอบัส
ใช่เหรอ
กูมองตั้งนานมึงดูดิ
เดี๋ยว มันกินเด็กนะพี่ๆเพื่อนเหมือนกินเด็กปะ
ใช่ป่ะ
คือช็อตนี้พี่เบิร์ดเหมือนจะเข้าไปแทงหรือจะฟันมันนะ
อืม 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 ไม่เข้ามึงเลยเสียงมา
ได้ยิน ดังตบเลยนะพี่พี่เพื่อน
อืม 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 ไม่เข้าอ่ะบาส เหนียวจัด
ฮะ
เหนียวจัด
เนี่ยเหรอ
เออ อืม เหนียวจัด เอาไงดีวะ บาส
ไม่รู้
คือตอนนี้เหมือนมันสลบอยู่อ่ะ ไอ้หนู มึงลุกได้แล้ว มึงจะตายไม่รู้ตัวนะ ไอ้หนู เพื่อนมันมาแล้วปะ มึงคอยดูมึงคอยดูฝูงมันไว้มันไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะมึงรู้อยู่ใช่ไหม
ฮะ เออ
มึงดูดิฝั่งนู้นอะ
ได้ยินเสียงกันไหมพี่พี่เพื่อนคือดังมาก
เสียงอะไรวะบาส
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้บาส อ้าวกูโดนกัด
มีแทง
อ้า ไอ้บาสปืนยิงมัน
เบิร์ด ผม
เอาปืนยิงมัน
กูกลัวโดนมึง เบิร์ด กูกลัวโดนมึง พี่พี่เพื่อนจะเอายังไงคือมันบังตัวพี่เบิร์ดทั้งตัวเลยนะ ผมก็จะชักปืน เสร็จแล้ว เบิร์ดเอาไงดี
โดนกัด
คือผมก็จะต้องแรงนะ เบิร์ด เป็นไงบ้าง
โอ้โหรอยเขี้ยวแม่งเละเลย
เมื่อกี้กูไม่กล้ายิงอ่ะกูกลัวโดนมึง
เดี๋ยวจะจูเอเยซ่า
มึงชักปืนให้กูหน่อยดิกูจะยิงมัน ในมือรูนะ มึง
อย่าอย่ายิงบาสอย่ายิง
ทำไมวะ
ใจเย็นอย่าโดนเด็ก
คือตอนนี้ผมได้ชักปืนแล้วนะพี่พี่เพื่อน คือเด็กก็จะอยู่ข้างหลังมันเลยนะ นั่นนะพี่พี่เพื่อน
คือตอนนี้มันก็อ้วมเลยนะ ไอ้หนู ท่าเนี่ย รีบชูไปเต้
เอ้ย จะยิงดีไหมพี่พี่เพื่อนคือกลัวโดนพี่เบิร์ดมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหไปที่เด็กอีกแล้วอ่ะ คือก่อนจะยิงคือต้องดูนะ คือยิงส่งเดชไม่ได้นะพี่พี่เพื่อน เบิร์ด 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 เบิร์ด
อ่ะ
เป็นไรวะ
เออ
ลุกขึ้นเร็ว
มันไปไหนแล้ววะ
มันอยู่บนหัวมึงเองลุกขึ้นมา
นี่ชูเซอร์พังคูน่ะ นี่ได้ในเวรแล้วก็
ขาซี่แหละซี่นะ เป็นไงบ้างวะ
อ้วมอะ แย่แย่ มันลิ้นมันเยอะกว่าที่เราคิดว่าบาสมนคือเอาไม่อยู่มันไม่ใช่ผี เฮ้ย
ไหวไหม
มึงดูมันมันไปไหนแล้ว ไอ้บาส
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงปล่อยเด็กนะเว้ย
ไหวเปล่าเบิร์ด
ไหวไหว
เฮ้ย
มึงปล่อยเด็กนะเว้ย
เอาดีๆนะเว้ย
ไหวอยู่ มึงปล่อยเด็กนะเว้ย
เบิร์ด ผมก็จะเข้าไปเรียกพี่เบิร์ดนะ เบิร์ด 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 คือพี่เบิร์ดลุกขึ้นแล้วนะ
บาสเด็กไปไหนแล้ววะ ไอ้บาส
เออ
เด็กไปไหนแล้ว
มันไปกับกอลัมแล้ว
มึงดูเด็กไว้ด้วย
นู่นแหละ
มึงต้องช่วยน้องเขาให้ได้นะเว้ย
เฮ้ยเบิร์ด น้องเขาอันเนี้ย
เหมือนมันพยายามอ่ะ น้องเขาฟื้นแล้วใช่ไหม
เออ
ไอ้หนูโดดลงมา นี่
เฮ้ย เบิร์ด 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 เบิร์ด
บาส ไอ้บาส
เออ
ช่วยกูดึงขึ้นหน่อยแล้วกูแย่มากเลยตอนนี้ เด็กไปไหนละ
นู่น
กูล้มกี่ครั้งแล้ววะ
สองสามครั้งแล้ว ไอ้เบิร์ด
ไอ้หนู ไอ้เป็นไงบ้างวะ ไอ้หนู ไอ้เป็นไงบ้าง
ไล่ผมขึ้นมา
ฮะ
พยายาม กัดผม
ลีนาชเพลนะควะ นี่เกิดลูก ไอ้หนู เดี๋ยวพี่ขึ้นไปพี่ เฮ้ย มึงปล่อยเด็กดิวะ ผมขออนุญาต นั่งดูแป๊บนึงนะคือตอนนี้แย่มาก ผมขอพูดตรงๆเลยว่าผมแย่จัดเลย ตอนเนี้ย มันกำลังเหมือน จะพาเด็กเข้าไป
อืม เอ้า หายไปแล้ว
อยู่ในนั้นแหละ
คือ
บ้านสอง มันเข้าไปในนั้นแหละ
เอาไงดีวะ
ว่าได้พี่นะครับ ว่านะมันน่าจะอยู่ในนั้นแหละบาส คือนั้นเนี่ยมันอยู่ข้างใน บาส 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 ตรงนั้นมันส่องไม่ทะลุกัน ไอ้บาส มันส่องไม่ทะลุกัน มาดูดิมาช่วยกูดูกันเร็ว แล้วมันเข้าไปในถ้ำแล้ว บาส พากูออกไปนั่งข้างนอกแป๊บนึงเร็วๆแล้วเราจะเข้ามาใหม่ กูขออนุญาตออกไปนั่งตั้งสติก่อน ไอ้บาส เร็ว
โอ้ได้ลูปอัน
เนี่ยมันอยู่นะพากูออกไปนั่งตั้งสติก่อนนะ
ไป เดอมีลูมอ่ะ
ก็ไฟที่เราขอเจ้าที่เจ้าทางไง
อ๋อเออใช่
ผมจะกลับไปตั้งหลักก่อนนะตั้งหลักตรงนี้แป๊บนึง
รองเท้าใครวะเบิร์ด
ไม่รู้อ่ะ
รองเท้าน้องเขาปะเด็กอ่ะ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นรองเท้าพวกนายพรานลืมไว้ป่ะ
น่าจะใช่
โอเค เดี๋ยวผมจะขอนั่งพักแป๊บนึงแล้วเข้าไปนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี สอง นะครับ พี เอฟ ซี ขออนุญาตนั่งพักแป๊บนึง ก็ยังไงเนี่ยคลิปนี้ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทั้งสองคนด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งตั้งสติตั้งอารมณ์ให้ดีๆให้แน่วแน่กว่านี้แต่ผมและน้องบาสเนี่ยเดี๋ยวก็ยังไงเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้ผมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับเอ้ยไว้เจอกัน อี พี ต่อไปผมขออนุญาตนั่งพักแป๊บนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ